ขอบคุณครับ นี่คือรายการตีสิบในช่วงสนทนานะครับ เปลี่ยนพิธีกรนิดหน่อยนะฮะปกติจะเป็นหน้าที่ของคุณวิทยวัฒน์นะครับ แต่ว่าวันนี้ขอแนะนำพิธีกรอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับคุณวิทยวัฒน์นะฮะนั่นก็คือลูกสาวคุณวิทยวัฒน์ครับ น้องปอยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ณัฐชาสุนทรวิเนศครับผม
ค่ะวันนี้ปอยก็ขออนุญาตหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
คุณพ่อไม่อยู่นะฮะสัปดาห์นี้ครับ
คุณพ่อไม่อยู่ใช่ค่ะ
ก็เลยใช้คุณลูกมาทำแทนนะฮะถือเป็นการทดแทนบุญคุณคุณพ่อด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วยกัน <laughs> ช่วยกันนิดนึงนะคะสำหรับช่วงสนทนาในวันนี้นะคะ
ช่วยกันนะครับ ครับ
ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกท้อแท้
อืม
หมดหวังในชีวิต
ฮะ
หรือคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในโลก
อืมต้องดูเลยต้องดูเลยเรียกว่าเป็นเรื่องราวชีวิตของชายพิการท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความพิการในแบบที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยครั้งนักนะครับ พิการทั้งตระกูลเลยนะครับ พิการตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นย่านะครับ
ตั้งแต่คุณย่า ค่ะ
มารุ่นคุณพ่อนะครับซึ่ง
คุณพ่อมีนิ้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ นิ้ว จริงๆแปลว่าพิเศษ มีนิ้วมากกว่าคนอื่นยี่สิบสี่นิ้ว
เนาะ มีเพิ่มมากกว่าคนอื่นนะครับ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยมีนิ้วทั้งหมด ยี่สิบสอง นิ้วลูกที่เพิ่งเกิดมาใหม่ก็มีนิ้วอยู่
ครับ อืม
ยี่สิบสอง นิ้วเหมือนกันพิเศษเหนือพิเศษจริงๆนะคะ
ครับ อ่าใช่ครับ ดูเผินๆเนี่ยเหมือนกับเป็นชายแคระคนแคระคนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้าเขาหันหลังปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า
ใช่ ขาเขาพับอยู่ด้านหลังเหมือนคล้ายหางปลา
ขาอืม
ถึงเขาจะพิการแต่เขาเป็นแชมเปี้ยนยกน้ำหนักตัวแทนจังหวัดด้วย
ครับ อืม ตัวจังหวัดนะฮะได้เหรียญด้วยนะฮะ
ทำยังไง ใช่
เอาไปพบกับเขาดีกว่าครับ มีใครบ้างครับน้องปอย
คุณวิษณุหล่อเหลี่ยมมาพร้อมกับภรรยาค่ะ คุณวิทิตราใจตรงค่ะ
ครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
ครับผมบันไดเราเดินยากนิดนึงนะฮะอ้าวครับผมเชิญครับเชิญครับ
อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
อ่า ค่อยๆเดินนะครับ
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ขออนุญาต
อ้าวเชิญเลยครับ
อ่า
เอ๊ขึ้นเองได้ไหมฮะเนี่ยเก้าอี้
คุณโนนั่งตรงนี้เลยได้
ได้ครับผม
เดี๋ยวจับ
โอ้โหเยี่ยมมากเดี๋ยวดูวิธีขึ้นเก้าอี้ของคุณนุทำไงครับ
เดี๋ยวจับให้
นี่ครับ
โอ้โหแหมนี่เขาเป็น
อึ๊บนี่โอ้โห
นักกีฬายกน้ำหนัก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ขออนุญาตทอดผ้าครับ
เอาละครับเอาละครับ
โอเค
สวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนุนะครับคุณวิษณุนะครับแล้วก็ภรรยาคุณนุ
อ่าครับผมครับผม
คุณ
ครับผม
ก็คือคุณแตน
แตน นะคะ
ครับผม
นะครับ ความพิการของคุณนุนี่เป็นตั้ง
เป็นเป็นตั้งแต่กำเนิดครับ คือออกมาก็มีความพิการแล้วอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ครับผม
คุณนุนี่สำเนียงจะออกเนอๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นคนสุพรรณบุรี
สุพรรณครับผม
คมเข้มนะคะ
นะฮะเอ่อเอ่อนิ้วจำนวนนิ้วนิ้วมือกับนิ้ว
ครับผม
แอบสังเกตเห็นใช่มีเยอะ
เท้ามีกี่อย่างละ
อ่าอ่าอันนี้ก็มีเหมือนเป็นคนปกติครับ
มาก
ครับ
มือเหมือนคนปกติ
อ่าก็คือมีมีใช่แต่ว่าไม่มีนิ้วโป้แต่เป็นนิ้วนิ้วโก้แทน
อ๋อนิ้วโป้งเป็น
นิ้ว
อะไรเงี้ยครับ
แบบนี้
โก้เดี๋ยวนะนิ้วโก้
ขอดูนิ้วโป้ง
นิ้วโก้ครับ
เอ่อ
โก้เก๋อย่างนี้เหรอ
ใช่
นิ้วโก้ อ๋อคุณนุ้ยเรียกว่านิ้วโก้
ใช่ครับ
อ่า
ปกตินิ้วโป้งคนเรา
อ่าใช่เราเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
แบบนี้แล้วก็งอมาด้านหลังแต่นี่เขา
แต่นี่เขายาว
ใช่
เหมือนนิ้วดูเหมือนนิ้วก้อยนะ
อ๋ออ๋อเข้าใจ
บางทีบางทีไปทำบัตรอะไรอย่างเงี้ยครับไปทำบัตรที่เอ่ออำเภออย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเอ่อเดี๋ยวขอลายมือนิ้วโป้สแกนหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋ออันนี้ไม่ใช่นิ้วโป้นี่เอานิ้วโป้นี่ครับนิ้วโป้
ครับอืม
เถียงกัน
อันนี้คืออ่าไม่ใช่บอกนิ้วโป้ของผมใช่ใช่
อ๋อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่คือเถียงกับเรานะฮะว่า
ใช่ครับ
หานิ้วโป้งไม่เจอ
นิ้วโป้งอยู่ไหนไม่ใช่นิ้วโป้งคือเราชูนิ้วนี้ไป
ใช่ใช่ครับ ใช่บอกผมไม่มีครับผมมีนี่นี่คือนิ้วโป้งผมอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
เออ เอ
อ๋อนิ้วโป
ผม
อตอน้ที่นิ้วเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้ความถนัดอะไรมันเปลี่ยนไปไหมอย่างเช่นอย่างเช่นแบบเวลาโกรธใครแล้วไปโป้งเขาเนี่ย
อ๋อ
คนนั้นก็ไปขอดีเขาป่ะ
แหมคิดว่าจะถามเขียนหนังสือได้หรือเปล่า
อ๋อปกปกติครับอะไร
อ่าปกติ
โป้ปกติ
แต่ว่าเวลาเราใช้จับเราไม่ได้ใช้นิ้วนี้จับเพราะว่าหนึ่งมันมันไม่ค่อยมีแรงครับ
เหรอฮะ ไม่ได้ใช้เลย อ๋อ
ต้องต้อง
อ๋อ
เนื้อ
ใช้แบบงีบเอา
ไหนไหนขอลองดูหน่อยเขียนงีบงีบยังไงหนัง
งีบ <laughs> หนีบใช่ไหม
อย่างเงี้ยครับ
ปากกาอ๋อปกติเลยเขียนได้ปกติเลยแล้วนิ้วเท้าล่ะคะนิ้วเท้า
อ๋อเขียนได้ปกติเลยนะครับฮะคือ คือเขาดูสังเกตไม่ทันนะมั้ง
อ่านิ้วพระนิ้วเท้านี่ก็
นิ้วเท้านี่มีกี่นิ้ว
หกครับ
นับไม่ถูกเลยเนี่ยตาลาย
ตาลายมีเยอะกว่าชาว
เออ
หนึ่งสอง
บ้านครับ
สองสามสี่ห้าหกมีนิ้ว
สามสี่ห้า โอเคครับ
อ๋อมีหกนะฮะ
น้อยๆอยู่
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้างนู้น
หก
หกเหมือนกัน
ใช่ครับ
หกหกสิบสอง
รู้สึกได้ใช่ไหมคะเท้า
รู้สึกได้ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นมาตั้งแต่
กำเนิด
ตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นหรือเปล่าคะ
อ่าคุณพ่อเป็นครับ
คุณพ่อเป็น
คุณพ่อก็เป็นเหมือนกันเหรอครับอ๋อ
ใช่ครับแต่คุณพ่อจะเป็นน้อยกว่าครับแกสืบเนื่องมาให้ผมนี่เป็นเยอะนิดนึงอะไรเงี้ย
<laughs> คือพ่อรักเรามากก็ให้เยอะนิดนึง
สืบเนื่องมา
อ่าก็อย่างนี้ก็ได้ครับ
แล้วภรรยาเองก็มีความผิดปกตินิดหน่อย
ครับผมแต่เป็น
ค่ะ
คุณแต่
เยอะเหมือนกันครับ
เป็นอะไรฮะ
โดนหนามตำค่ะ
อะไรนะ ใช่
อ๋อ
หนาม
โดนน้ำ
โดนหนามตำ
ตาม
จ้ะแล้วก็เลยติด
ใช่ครับ
ที่ที่
เชื้อค่ะ
ที่เท้าเหรอครับ
ครับ
ค่ะ
ข้างไหนเอ่ย
ข้างฝาค่ะ
ข้างขวานะครับโดนหนามตำแล้วติดเชื้อ
ค่ะ จ้ะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงต่อครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
มันติดเชื้อในกระดูกค่ะ
ก็
เข้าไปถึงกระดูกเลย
อ๋อถึงกระดูกเลยเหรอครับ
จ้ะค่ะ
ตรงนี้มันก็กระดูกตรงนี้ที่เอ็กซเรย์มันมันจะคาดไปครับ
มันมันหายไปหมดเลยอะมันกินแบบ
อ๋อ
อ๋อ
กินเป็นหนองหมดเลยค่ะ
ทิ้งไว้นานหรืออะไรคะหรือ
อ่า
ค่ะ
อ่าหรือว่าอะไร
รักษาหรือว่า
รักษา
ใช่ค่ะ
รักษาแต่ก็
เหรอ
ครับ
ไม่หายหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ทัน
รักษาเจาะผ่าปาดเนื้อออกครับปาดเนื้อออกแล้วจนกระดูกมันเนี้ยมันมันผุ
อืม
มันผุเลย
อืม
มันก็แบบ
ถ้าเกิดมันรักษาไปมันก็คือไม่ให้ครับ
ติดเชื้อข้างใน
อ๋อ
ก็เลย ไปคุยกับหมอตกลง
สุดท้ายทำยังไงฮะ
ตัดขา
ตอนแรกยัง
ตัดเลยเหรอฮะ
ยังยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับยังไม่ได้เป็น
ค่ะ
อ๋อนี่ยังไม่
แฟนกัน
เอาตอน
เป็นแฟน
คือความ
นั้นยังไม่เป็นแฟนกันด้วย
กัน
รู้จักอะไรเงี้ย
อืม
เลยแนะนำไปตัดค่ากันดีไหม
เอา
อันนี้ชวนกันนี่ตอนจีบกันหรือเปล่า
ปรึกษาปรึกษากัน
ถ้าเกิด
ตอน
ชวนกันไป
ตัด
จีบกัน
ตัดขาเนี่ยนะ
ชวนกันไปตัดขา
ใช่ประมาณปีหนึ่งเนาะ
โอ้โห
ว่า
ตอนนั้นเป็นเยอะแล้วค่ะ
อ๋อเป็นเยอะ
เป็นเยอะ
อ๋อ
แล้ว
แล้วก็เลยแบบ
ปรึกษาหมอก่อนเลย
ไปหาหมอ บอ
หมายความ
อ่า
กว่าหมอจะมาตัดขา
ว่า
หมอบอกโอ้ จะถึงต้องตัดเลยเหรออะไรเงี้ยพอเท่าแล้วเขาไปเอ็กซเรย์แล้วเขาก็บอก
เออนั่นน่ะสิ
ไม่ต้อง
เออเป็นเยอะแล้วอะไรเงี้ยเขาก็
แล้ว
อ๋อ
เลยตัด
แล้วตกลงไงตัด
แค่แค่โดนตำเนี่ยนะฮะโดน
ยี่สิบ
ค่ะ
หนามตำ
ปีเนาะ
โดนตามตั้งแต่ประมาณสามขวบค่ะ
อ๋อแล้วก็ค่อยอาการค่อยๆเริ่มหนักขึ้นจนโตเป็นสาว
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าที่เราเห็นอยู่นี่คือเป็นขา
ขาปลอมค่ะ
ค่าปอก
ปลอม
อ๋อ
จ้ะ
ขาปลอมใช่ไหมฮะ
แล้วจริงขาที่ตัดไปถึงตรงไหนคะ
แค่น่องค่ะ
อ๋อแค่น่องไม่ได้ถึงเข่าเนาะ
แค่นี้ครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่จะเป็นรูปข้าง
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่นะฮะอ่านี่คือขาเทียมนะ
อ๋อนี่คือขาเทียม
ค่ะ
ครับขาเทียม
อ๋อแต่ดูปกติเนาะเดินได้เหมือนปกติทุกอย่าง
อืม ดูปกติครับ
ค่ะ
ปกติก็ตัดค่าดีออกครับเหลือค่ารีบเอาไว้
ค่ะ
อ๋อข้างนี้ก็รีบด้วย
<laughs> ขาดี
ใช่ครับค่านี้ก็
ข้างนี้ขารีบ
รีบ
จะเป็นค่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
รีบครับ
อ๋อ
ซึ่งนี้เป็นแต่กำเนิดหรือเปล่าคะ
พอจำความได้ก็มันก็ไม่รีบอะค่ะแต่มันมัน
โตมาเลยรีบ
ไม่ใหญ่มันก็
มันไม่ใหญ่ขึ้น
มันไม่ใหญ่ขึ้น
มันไม่แก่ลง
อืม
มันเด็กยังไงเด็กอย่างนั้น
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเดินเหินได้ปกติ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ปัญหาอะไร
ครับผม
ใน intro บอกว่าถ้าเกิดเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคนดูไม่รู้ว่า เราเป็นพิกพิการขาเ
เขานึกว่าเรา
แต่
ขานึก
เป็นอะไร
เมื่อก่อน
ว่าเราแบบเป็นแค่คนประมาณคนแคระอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเหมือนเขาเดทเนี่ยฮะเพราะว่า
แล้วเนี่ยดูสิเหมือนเป็นแค่คนขาสั้น
เออนี่ก็ดูมีมีรองเท้าใส่ด้วยนะฮะ มีรองเท้าใส่ปกติเลยนะครับ
ไหน
เมื่อก่อนไม่มี
เหมือนคนขาสั้นขอเชิญข้างหน้านิดนึงครับคุณนุ๊ก
ไหนออกมายืนเดี๋ยวลองเทียบความสูงพี่ปุ้ยก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
ของผมนี่ถ้าตัดผมเตี้ยกว่าเขาทันที
นี่ดู ดูด้านหน้า
เนี่ยฮะ ดูนี่ดูแต่ด้านหน้า
ไหนหันข้างคุณนุชเราหันข้าง
หันข้างพอหันข้าง
อ่าเอาไป
อ้าวนี่มีมีอะไรโผล่มาตรงนี้นี่ครับ
อ๋อนี่เป็นขา
นี่คือเท้าเท้าของคุณนุนะฮะ
ครับผม
ตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงมามาอยู่ตรงนี้
ขยับนิ้วได้ไหมคะ
นะครับอ่าหมุนอีกนิดนะ
ได้ครับ
อ่าโอ้ตบมือหน่อยสิ
ฮะอ่า นี่แหละครับ เนี่ยคือเท้าของคุณนุ
เขาเดินได้นะคะเขาเป็นแบบนี้
หมายความว่าที่คุณนุใช้เดินอยู่ก็คือ
หัวเข่าครับ
หัวเข่านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็หารองเท้ามาสวมหัวเข่า
ใช่ครับ
โอ้
พี่ปุ๋ยคุกเข่าดูสิ
ไหนถ้าผมคุกเข่าถ้าคุกเข่าผมเตี้ยกว่าเขานะเนี่ย
เตี้ยกว่าเขาอีกค่ะ พี่ปุ๋ย
โอ้โหจะเหลืออะไรเนี่ย
ยืนก็เหลือใกล้เคียงกัน
นะครับโอ้แต่ผม ชื่นชมที่เขาสามารถเดินเหินเองได้
นี้เวลารับน้ำหนักคือตรง
อ่า
หน้าขาเหรอคะ
ไม่ใช่ครับเป็นกล้ามเนื้อด้านข้างครับ
กล้ามเนื้อด้านข้างฮะ
ใช่มันจะเป็นบล็อกและตรงกลางมันจะเป็นแบบลุ่มอากาศครับข้างๆก็จะเป็นใช่ใช่มันถ้าเกิดอ่าตรงหัวเข่านี่รับน้ำหนักเนี่ย
ลงมาก อืม
มันจะเกิด อ่าเขาเรียกน้ำไข้คอออกมาแล้วมันจะพองออกมาต้องเจาะออกครับ
อ๋อน้ำ
อ๋อมันจะน้ำ
อ๋อต้องไปเจาะ
ใช่
คลั่งอยู่ตรงนั้น
ทีนี้ก็เลยจะเป็นกล้ามเนื้อที่รับก็คือกล้ามเนื้อล่างกล้ามเนื้อค้างเนี่ยครับขออนุญาตก็แล้วกันครับ
อ่าเออขอถอดให้ดูเลยก็ได้ครับ
ได้ได้ได้
ปึ๊บ
ผมผมช่วยผมช่วย
นี่ครับ
อ๋อ
อ่าจะเกิด
อ๋อ
อย่างนี้นะฮะ
จะเกิด
โอเค
อ๋อมันจะ
การพองนี่ครับ
ค่ะ
เสียดสีช่วงบริเวณตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะลักษณะแบบนี้ นะมันจะกรวงเข้าไปอ่าฮะ
ไม่มี ร่องที่ไว้ใส่
ซึ่งพอ
ขาได้พอดีนะคะ
เอ่อหัวเข่าที่งอเป็นรูปนี้เสียบเข้าไปมันก็จะพอดีกันพอดีนะครับ
ซึ่งนี้ทำพิเศษเลยสำหรับคุณนุโดยเฉพาะ
อ่า
ครับผม
มีกี่คู่คะแบบนี้
มีอันเดียวครับ
มีอันเดียวโอ้โหยังรักษาอย่างดี
ใครขอซื้อต่อไม่ขายนะฮะ
ไม่ได้เลยถ้าถ้าถ้าซื้อต่อไปขานแน่นอน
ไม่ขายนะครับ
อันนี้ต้องดูแลดีๆนะ
ครับผม
เออเป็นคนอารมณ์ดีด้วยคุณนุเนี่ยนะ
คะรองเท้าคู่นี้อ่ะงั้นเชิญ
คุณนุบอกว่าคุณพ่อก็เป็นแบบเดียวกัน เรามาคุยกับคุณพ่อสักนิดนะคะ คุณพ่อบุญช่วยหล่อเหลี่ยมค่ะ
นิ้วนะฮะนิ้วเป็นที่นิ้วอะไรบ้างคุณพ่อ
นิ้วมือครับ
นิ้วมือก่อนเลยนะครับอ๋อนิ้วมือนี่เหมือนกันก็คือ
ครับ มือกัน
นิ้วโป้งของคุณพ่อเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับ
อ่าคุณพ่อชูชูมือขึ้นมานะเอออย่างนี้นะครับปกติมันต้องโป้งชี้กลางนางก้อยนะครับแต่ว่านี่คือโป้งนะฮะนี่คือโป้งทั้งสองข้างเลยป่ะครับ
ครับ สองข้างครับ
เหรอฮะผมขอดูอีกข้างหนึ่งหน่อยคุณพ่อลองเออชูอย่างนี้เลยฮะอ่า นี่ครับนิ้วโป้งของคุณพ่ออาจจะดูงงๆนะฮะพ่อขอดูสองมือเลยได้ไหมครับขอดูสองอ่าพ่อคว่ำให้ดูนะครับคุณพ่อนี่อ่าใกล้ๆกันหน่อยฮะอ่าเป็นอย่างนี้ตั้งตั้งแต่
ทั้งกำเนิดครับ
กำเนิดเหมือนกันเหรอครับ
ครับ
เหรอฮะเห็นพ่อบอกว่าเป็นตั้งแต่รุ่นคุณย่าเลยเหรอครับ
เป็นแต่เขาไม่ได้เขาไม่เป็นถึงครับผมเขาคือว่านิ้วมากอย่างเดียว
นิ้วมากเฉยๆคุณย่าก็นิ้วมากเหมือนกันคราวนี้มาดูที่เท้าของ
ครับ
คุณพ่อซึ่งเป็นคุณปู่นะฮะของน้องอีคิวนี่ครับนี่นิ้วเท้านะครับ ก็มีความพิเศษเหมือนกันนะครับก็คือจำนวนนิ้วที่มากกว่าคนปกติใช่ไหมคุณพ่อ
นี่ครับมีเจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้วเลยนะฮะเจ็ดนิ้วเลยข้างละเจ็ดนิ้วนะครับ
ครับ ข้างละเจ็ดนิ้ว
รวมทั้งหมดรวมกับนิ้วมือก็เป็น
ก็ ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่นิ้วนะฮะก็บอกมีความผิดปกติที่ขาด้วย
ครับ ครับ
ข้างนี้ใช่ไหมครับ
ข้างนี้ข้างนี้ครับ
ขาขวานะครับข้างนี้นะครับคือมันเหมือนผิดผิดรูปไปหน่อย
ขาขวา ครับครับผิดรูป
ผิดรูปไปหน่อย
ครับ
คุณพ่อลองยืนไหมครับเห็นบอกว่าข้างนี้เนี่ย สั้นกว่าฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายใช่ไหมฮะเอาล่ะครับขอบคุณมากคุณพ่อครับเชิญนั่งก่อนนะครับคนนี้น้องอีคิวน่ารักมากเลยนะครับ
จะสั้นกว่าครับ ครับ
ใช่เนี่ยมองอยู่อยู่เลยน้องอีคิวน่ารักมาก
คุณลูก <laughs> ดูตาเขาสิน้องอีคิวก็ มีความผิดปกติเหมือนกันเหรอครับ
เนี่ยค่ะเหมือนพ่อเขาเลยค่ะ
มือก็
มือคล้ายๆพ่อใช่ไหมคะก็คือไม่มีนิ้วโป้งหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
จ้าจ้าจ้า
ห้านิ้วแต่ว่าไม่มีนิ้วโป้ง
ครับ
ค่ะ
นิ้วโป้งจะเป็นคล้ายๆกับนิ้วนิ้วก้อย
มีเหมือนกัน มือเหมือนกันครับนี่นิ้วโป้ครับ
จะเหมือนกัน
เหมือนพ่อ
อ๋อนิ้วโป้งเป็นรูปนี้เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับเห็นไหมฮะเออ คือก๊อปพ่อมาเลย
เหมือนเป๊ะเลย
อืม
ครับ
เหมือนเป๊ะเลยค่ะ
สำเนาถูกต้องเลยนะครับคุณพ่อ
ไม่ผิดครับ
อืมอืม
ไม่ผิดเลย
อืมครับครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูดูเท้าดูเท้า
ดูขา ขอเปิดดูขาให้หน่อยได้ไหม
ค่ะ